ฮัลโหล Hi สวัสดีค่ะ พบกับเจอาร์ตี้คนสวยเหมือนเดิมนะคะ วันนี้อาร์ตี้ก็ จะมา แกะกล่องประกอบ รถเข็น V5 B Pro ซึ่งตอนนี้มีโปรโมชั่นขายดิบขายดีมากๆ เริ่มกันเลยค่ะ มีคัตเตอร์หนึ่งอันนะคะ มาแกะกล่อง มีเบาะค่ะ อันนี้เป็นเบาะนั่งนะคะ เป็นที่นั่งของน้อง โอเคเดี๋ยวอาร์ตจะอาร์ตให้ดูทีละชิ้นเลย เข็นนะคะ อันนี้จะเป็นตัวรถเข็นนะ จะอาร์ตเอาวางให้ก่อน อันนี้มีตัวร่มนะคะ ตัวร่มมันสามารถถอดได้นะ เดี๋ยวจะใส่ให้ดู นี่นะคะ โอเค วางก่อน ก็จะมีด้ามกลาง ที่กันตกน้อง โอเค เราจะเริ่มประกอบกันเลยนะคะ เราจะเริ่มประกอบกันเลย วิธีการกางรถเข็นนะคะ กางรถเข็นนะ ให้ดึงตัวนี้ออกนะคะ ออกตึ้ง เรียบร้อย นะคะ โอเค ใส่เบาะค่ะ ใส่เบาะนะคะ ใส่เบาะนะ ใส่เบาะไปเลย เรียบร้อย ใส่กันตกตรงกลางค่ะ กดไปเลย ใส่กันตกด้านข้างนะคะ เอาด้านนี้ลงนะฝั่งนี้ เรียบร้อย ด้านนี้ก็เอาด้านนี้ลง ค่ะ เรียบร้อยค่ะ อ้าออกอ้าเข้าได้นะคะ ตัวนี้ ใส่ไปเลย วิธีการที่จะ เอาออกนะคะ อ้าออก มันจะมีปุ่มกดอยู่ด้านล่าง เห็นไหมเอ่ย สีขาวๆค่ะ เห็นไหมเอ่ย ค่ะ ให้ลูกค้ากดนะคะ แล้วก็ดึงออกได้เลย อีกรอบหนึ่งนะคะ กดค่ะ กดตัวนี้นะ กดแล้วก็ดึงออกค่ะ โอเค วิธีการใส่ร่มนะคะ หันด้านนี้นะคะ ค่ะ อย่างนี้ แล้วเสียบลงไปเลย ฟึบ จะพับก็กดลงมาเลยค่ะ ง่ายมาก เรียบร้อย กางได้ตัวนี้ ง่ายมากค่ะ วิธีการปรับหมุนเบาะนะคะ มีลูกศรนะคะ ปรับหมุนเบาะให้กดค่ะ กดแล้วก็หมุนเบาะได้เลย อันนี้คือเข็นไปด้านหน้า ถ้าจะหันกลับมาหาคนเข็นอีกรอบนึง สังเกตดีๆค่ะ ลูกศรจะอยู่ที่ตัวนี้นะคะ ให้กดเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ปรับหมุนเบาะไป น้องก็จะเข็นอยู่หน้าคุณแม่แล้ว ทีนี้เขาบอกว่า เจ๊อาร์ตขาอยากถอดร่มถอดยังไง ถอดที่บังแดดออก ลูกค้าบอกไม่อยากใช้ที่บังแดด ค่ะ จะมีปุ่มตรงนี้นะคะ ค่ะ กดลงไปค่ะ แล้วก็ดันขึ้น แค่นี้เองค่ะ แค่นั้นเองครับเก็บ เขาบอกว่าเจ๊อาร์ต จะถอดเบาะค่ะ ไม่อยากใช้เบาะจะพับให้มันเล็กลงทำยังไง สังเกตด้านล่างค่ะ ด้านล่างปุ่มจะมีตัวนี้นะเราอ้าออกนะคะ อ้าออก แล้วก็ดึงตัวเหล็กนี้ขึ้นมา ค่ะ อ้าออกแล้วดึงตัวเหล็กนะคะ แล้วก็ยกเบาะขึ้นได้เลย เรียบร้อยนะคะ อย่าลืมนะคะ ต้องดึงตัวนี้เข้ามาให้สุดนะคะ สุดแล้วค่อยดึงเบาะออกนะคะ โอเค วิธีการพับรถเข็น พับรถเข็นยังไงเอ่ย จะมีปุ่มสีแดง2ปุ่ม ด้านซ้ายและด้านขวานะคะ จะมีปุ่มสีแดง ให้กดพร้อมกัน แล้วกดลง ปั๊บ แล้วก็หัก เรียบร้อยค่ะ อยู่แล้ว จะมีตัวล็อก อย่าลืมฝากติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามเพจ แล้วก็ช่องทางใน YouTube ของด้วยช่อง Minana ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้เจ๊อาร์ตไปแล้ว เดี๋ยวไปธุระต่อ สวัสดีค่ะ